เลยนะคะเป็นแม่น้ำโขง
คนก็อยู่ได้
สองรอบนะ มาแล้วสองรอบกี่จุด
เป็นตรวจความเป็นกรดเป็นด่างความขุ่นแล้วก็เรื่อง ค่าน้ำ
น่าจะ
ตรวจด้านบนด้วย
จะบอกว่า พูดเกี่ยวกับเรื่อง
เอาเอาเอาทุกวันก่อน สัปดาห์หนึ่งเนาะสัปดาห์หนึ่ง
จังเราต้อง
อำเภอปากชมนะครับในตรงนี้เพื่อสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนทุกวันวันละสองครั้งเก้าในช่วงก่อนสงกรานต์ตอนนี้เราสร้างความมั่นใจด้วยการตรวจทุกวัน หลังจาก ในเจ็ดวันนั้นแล้วเราก็จะประเมินว่าคุณภาพน้ำเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะประเมินว่าใน ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะ เราจะต้องมาสร้างความมั่นใจยังไงให้พี่น้องประชาชนหลังจากการดู
ทางอำเภอเชียงคาน แม่น้ำโขงนะคะ หน้ารถหน้ารถจังหวัดเลยนะคะเป็นแม่น้ำโขง
คนก็อยู่ได้
สองรอบนะ มาแล้วสองรอบกี่จุด
เป็นตรวจความเป็นกรดเป็นด่างความขุ่นแล้วก็เรื่อง ค่าน้ำ
น่าจะ
ตรวจด้านบนด้วย
จะบอกว่า พูดเกี่ยวกับเรื่อง
เอาเอาเอาทุกวันก่อน สัปดาห์หนึ่งเนาะสัปดาห์หนึ่ง
จังเราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว